เมื่อเขียวโดนติดคุก อืมฉันจะทำไงดีฉันโดนติดคุก ตำรวจครับขอออกไปจากคุกได้ไหม ไม่ได้ ตำรวจครับมันชั่ว ชั่วอะไรตัวเองนั่นแหละชั่วขวาคือปล้นธนาคาร เง่ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ตอนบ่าย เฮ้ย ฉันจะแหกคุก ฉันเห็นท่อระบายน้ำนี้ ฉันจะแหกคุก อีฮิฮิฮิ ฉันขอไปพักดีกว่า เฮ้ยตำรวจไปพักแล้ว หนีเลยแล้วกันตีเลย แล้วก็โดดขึ้นไปโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น เฮ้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  เฮ้ย ได้ดีออกจากคุกแล้ว เย้ เฮ้เฮ้ฉันจะหนีแล้วย่า ย่า ย่าฮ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 ่า ฮ่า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 อือ โอ้โอ้ แกโดนจับแล้ว เงโดนจับอีกครั้งแล้ว เอาออกดีกว่า ออกไม่ได้ด้วยนี่โอ้ยเหนื่อยแล้วไปพักดีกว่า สองอาสองสัปดาห์ต่อมา อืม ฮะฉันมีวิธีที่จะหนี ฉัน ตำรวจไปพักๆแล้วใช่ไหม อ๋อ ทำไมมันแน่นจังเนี่ย เออเอาออกได้ละ โอเคเอาวาง ฮิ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 แต่ที่ออกจากคุกแล้วไป ก่อน ไปก่อน กัน เฮ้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 จะได้หนีเป็นอิสระแล้วโอ๊ยเจ็บขา ลุกขึ้นได้อยู่ อย่า ฉันจะได้เป็นอิสระแล้ว ไป เออ เย่ เย่ฉันได้เป็นอิสระแล้วเย่